ช่วงนี้ใกล้ฤดูท่องเที่ยวกันแล้ว วันนี้เลยจะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวทางภาคเหนือที่นิยมในช่วงอากาศหนาวหนาวนั่นก็คือ กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ กิ่วแม่ปาน อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ตรงกิโลเมตรที่ 42 ของถนนสายจอมทอง ยอดดอยอินทนนท์ ใกล้กับพระมหาธาตุนภเมธานีดล และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะสั้น เป็นวงรอบระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร คำว่ากิ่วในภาษาเหนือ หมายถึงเส้นทางเล็กๆที่มีขนาดแคบ ส่วนคำว่าแม่ปานหมายถึงลำห้วยแม่ปาน การจะเดินสำรวจกิ่วแม่ปานนั้น จะต้องเดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบแคบบริเวณริมเขา ผ่านจุดชมวิว และจุดศึกษาธรรมชาติทั้ง 21 จุด ตลอดเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน นักท่องเที่ยวจะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ สองข้างทางเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ มีเฟิร์นและมอสปกคลุมไปทั่วตลอดทาง เส้นทางที่เดินผ่านแบ่งออกได้เป็น 4 ระยะ ช่วงแรกเป็นป่าดิบชื้น มีมอสและเฟิร์นขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นตามลำต้นของไม้ใหญ่ ที่แข่งขันกันเติบโตเพื่อรับแสงอาทิตย์ หลังจากผ่านดงทึบของป่าดิบเขา จึงเข้าสู่ช่วงที่ 2 ซึ่งเป็นทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ที่คอยเปลี่ยนสีจากสีเขียวขจี ในช่วงฤดูฝนสลับกับสีน้ำตาลอ่อนอย่างพรั่งพร้อมในช่วงฤดูแล้ง เห็นไอหมอกเมฆไหลมาอยู่เบื้องหน้า ซึ่งคาดไม่ถึงเลยว่าจะอยู่หลังม่านอันหนาทึบ หากสังเกตดีๆตามทางเดินจะพบมูล หรือรอยขุดคุ้ยหาอาหารของสัตว์ป่า เมื่อเราออกเดินทางต่อช่วงที่ 3 จะพบกับต้นกุหลาบพันปีแดงขึ้นอยู่ตามหน้าผาเป็นดงกว้างจำนวนมาก และมีขนาดใหญ่ จะพากันผลิดอกเบ่งบานในช่วงเดือน มกราคมถึงมีนาคม พันไม้ชนิดนี้ถือเป็นลักษณะเด่นของเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานแห่งนี้ แล้วจึงวกกลับเข้าสู่ป่าดิบเขาอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเดินช่วงสุดท้าย จะต้องเดินลงสู่ลำห้วยแม่ปาน ที่ไหลลดเลี้ยวมาจากบริเวณที่ข้ามมาในช่วงต้น เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน สามารถวนรอบไปกลับในวันเดียว ตามหนทางจะผ่านไปสู่ป่าดงดิบริมธารน้ำ ขึ้นเนินผ่านป่าที่ห้อยระยาด้วยมอส ฝอยลม ในยามหน้าฝนจะถูกปกคลุมด้วยหมอกขาว และอากาศที่หนาวเย็น สุดปลายทางที่ทุ่งหญ้าบนเนินที่ดารดาษด้วยดอกไม้ตามพื้น เช่น หนาดเขาสีขาวเป็นตุ่มๆส้มแปะ และดอกไม้ป่าสีเหลือง ม่วง ขาว อีกหลายชนิด เช่น บัวทองอินทนนท์ ไวโอเลต เมื่อไปเที่ยวกิ่วแม่ปาน สถานที่ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดชมประกอบไปด้วย น้ำตกลานเสด็จ เป็นน้ำตกเล็กๆ เป็นจุดแรกแรกที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็นระหว่างทางขึ้นกิ่วแม่ปาน ถือเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่สำคัญ ทำให้เห็นสัมพันธ์เชิงระบบนิเวศของต้นน้ำลำธาร อีกทั้งช่วยสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนป่าดิบชื้นเขียวขจี ใกล้ๆน้ำตกจะมีเฟิร์นและมอสขึ้นปกคลุมโขดหิน และต้นไม้ทั่วบริเวณ ทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆที่ไม่ควรพลาดเมื่อเดินผ่านป่าดิบชื้น เราก็จะได้พบกับทุ่งหญ้ากว้างขนาดใหญ่ที่บริเวณสันกิ่วแม่ปาน เต็มไปด้วยพืชไม้ล้มลุกและไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอีกชื่อเรียกว่าทุ่งหญ้าเมืองหนาวเพราะในช่วงฤดูหนาวทุ่งหญ้าแห่งนี้จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อน กว้างสุดสายตา เปิดเป็นพื้นที่โล่งให้ได้สัมผัสไอหนาว และสายหมอก โดยเส้นทางเดินบริเวณทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์จะมีความกว้างประมาณ 1 เมตร เพื่อความปลอดภัย ควรเดินเรียงต่อกันทีละคน จุดชมวิวทะเลหมอก หลังจากเดินผ่านทุ่งหญ้ากึ่งอัลไพน์ก็จะเป็นทางไปสู่ระเบียงจุดชมวิวทะเลหมอก ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,200 เมตร ทำให้สามารถมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม ของภูเขาที่สลับซับซ้อนท่ามกลางสายหมอกหนาๆหากว่าใครเดินทางมาถึงจุดนี้ในช่วงเช้าตรู่ก็จะได้ชมความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นด้วย ถือเป็นพิกัดที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายรูปมากที่สุด หินคู่รักในระหว่างที่กำลังเดินลัดเลาะริมหน้าผา ก็จะผ่านจุดวิวผาแง่มน้อย ที่มีลักษณะเป็นหินแกรนิตขนาดใหญ่ มีอายุเก่าแก่หลายร้อยล้านปี จำนวน2ก้อนวางติดกัน โดยที่ฐานของแท่งหินไม่ได้ฝังติดดิน หากสังเกตช่องว่างตรงกลางจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ทำให้ถูกเรียกอีกชื่อว่าหินคู่รักถือเป็นจุดที่คู่รักนิยมมาถ่ายรูปคู่ โดยบรรดาคู่รักจะเชื่อว่าเมื่อมาเยือนกิ่วแม่ปาน จะต้องเดินมาถึงจุดนี้ให้ได้ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความรักและความเหน็ดเหนื่อยที่ฝ่าฟันด้วยกันมานั่นเอง กุหลาบพันปีแดง หรือที่ชาวบ้านเรียกดอกคำแดง มีลักษณะเป็นต้นไม้สูงประมาณ 4-12 เมตร มีลักษณะดอกเป็นสีแดงสด เป็นพันไม้ที่หายากของประเทศไทย พบได้เฉพาะบนพื้นที่เทือกเขาสูง ที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ถือได้ว่าเป็นราชินีแห่งอินทนนท์พันไม้ชนิดนี้ จะขึ้นเฉพาะในพื้นที่ที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ 1,500 เมตรขึ้นไป ถ้านำมาปลูกที่บ้านในพื้นที่ปกติก็จะไม่เจริญเติบโต และแห้งตาย สำหรับกุหลาบแดงพันปีแห่งกิ่วแม่ปาน จะผลิดอกบานเต็มที่เพียงปีละครั้งในช่วงฤดูหนาว ประมาณเดือนมกราคม ถึงมีนาคม ของทุกปี ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวดอยอินทนนท์อย่าพลาดการเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ กิ่วแม่ปาน กันนะครับ ไม่เอานะฉัน ใช่